ชมพู่สุดชิล นอนเล่นมือถือขณะทำรีแพร์ ไม่มีสะท้าน จบปัญหาสามีไม่ทำการบ้านสักที ล่าสุดชมพู่ก่อนบ่าย ก็ได้ตัดสินใจเข้าทำเลเซอร์รีแพร์ โดยเจ้าตัวได้มีการไลฟ์สดให้ชมกันจะจะขณะทำรีแพร์ด้วย เรียกว่าพลีชีพรีวิวให้ชมกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ชมพู่บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก แต่พอทำไปสักพักหนึ่งกลับหยิบมือถือมาดูซีรีส์ ชิลอะไรจะขนาดนั้น รีแพร์ไปดูซีรีส์ไป ก่อนที่จะทำชมพู่ศึกษาข้อมูลมาเยอะมาก กลัวที่สุดคือเรื่องผ่าตัดแล้วต้องพักฟื้น เราเป็นคนงกอยากจะทำงานทุกวัน พอได้ศึกษาเรื่องเลเซอร์รีแพร์แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ พอไม่ต้องผ่าตัดทำเสร็จไปทำงานได้เลย ไม่เจ็บไม่มีผลกระทบ ก็ตัดสินใจทำเลย วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก เตรียมน้องสาวเราให้พร้อมสำหรับคุณหมออย่างเดียว